นะโมเมพุทธเตจะสารตนะตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมภาชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทาทิอุทาทีนาทินาทิชยชยคโคลโตลานิไสนิไรไสเสนเมรุราชปนนรสีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานามุขาชาชยชยวรุณมุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคาชคนนตุรงสุการภูชงสีหาเพียคติปาชยชยวรุณมุขายาตาจิตาจิตาเสนารีปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสตาสุจยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาใจชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโค จันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอากิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัทารสมหาเทวาสิติตาปัสนาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยารามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเดเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตวายังมารัสจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตวายังมารัสจะปา